สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสมุนไพรและก็เรียนรู้ไปด้วยกันท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้มี2ขั้นตอนที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรที่ใช้ในการบำบัดโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ไซนัสหอบหืดโอ้ท่านผู้ชม และเป็นนะครับอะไรที่สมบูรณ์มากในการที่จะมาบำบัดตนเอง ภายในระยะเวลาไม่เนิ่นนาน แต่เราก็จะมีระยะเวลาในการที่จะทำอย่างไรนะครับ มี2ขั้นตอนท่านผู้ชมก็คือ กินก่อนอาหารเป็นชา และก็หลังอาหารโอ้เป็นอะไรที่นะครับสุดยอดมาก เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปทราบกันเลยว่า สมุนไพรที่ใช้ในการบำบัดเกี่ยวกับ2ขั้นตอนนี้ ภูมิแพ้หอบหืด และก็ไซนัสทำอย่างไร ติดตามชมเลยครับ วิธีการกินการใช้ เราจะใช้สมุนไพรแบบทำเป็นชานะท่านผู้ชมก็คือสมุนไพรกระเทียม ซึ่งมีสรรพคุณก็คือแก้โรคเกี่ยวกับหลอดลมหายใจของเราหอบหืด ด้วยแก้ไข้แก้ไอแก้เสมหะ โรคไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ไม่ถามหา เราจะใช้สมุนไพรกระเทียม ซึ่งมีสรรพคุณที่มากล้น แก้หอบหืดไซนัส และก็ภูมิแพ้ได้อย่างชะงัดนักแล เราจะใช้ประมาณ 8 ถึง 9 กลีบนะครับ ไปทุบนะครับ พอสมควรตั้งน้ำไว้ประมาณสัก 1 ลิตรนะครับ ต้มเอากระเทียมลงไปแล้วก็ต้มให้น้ำเดือดประมาณสัก 10 นาที หลังจากนั้นนะครับ พออุ่นๆแล้วท่านผู้ชมเราก็เทใส่แก้ว เราก็เอา นะครับ มะนาวบีบลงไปสักประมาณ 1-2 ช้อนชา และก็นะครับน้ำผึ้งประมาณ 1-2 ช้อนชา เราจะกินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณ 1 แก้ว กินทุกเช้าเลย โรคหวัดไข้หวัดใหญ่ โรคไข้หวัด ไวรัส โรคหลอดลมอักเสบ แก้ไข้แก้ไอหอบหืดก็จะไม่เป็น อันนี้ก็คือเรากินก่อนอาหาร ส่วนนะครับ หลังอาหารเป็นอะไรท่านผู้ชมเอาเลย ต่อกันเลย ก่อนอาหารเราเอาไปแล้วกระเทียมนะ ทีนี้หลังอาหารก็จะเป็นสมุนไพรที่เราจะต้องพูดถึงก็คือ สมุนไพรตำแยแมว เราจะเอานะครับต้นที่แห้ง เพื่อที่นะครับในการต้มรักษาเกี่ยวกับหอบหืดภูมิแพ้ แล้วก็ไซนัส เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมาก ใช้ประมาณที่แห้งและประมาณ1กำมือ นะครับ ทั้งต้นเลยนะครับ เตรียมไว้เพื่อที่เราจะไปต้มกันรวมกันกับสมุนไพร ต้นเสนียดนะครับ ต้นเสนียดเนี่ยซึ่งมีสรรพคุณก็คือนะครับในการแก้ไข้หวัดนะครับ แก้ไอ แก้ไข้ไอกรน หอบหืด ภูมิแพ้ไซนัส และก็ไวรัสต่างๆ และก็ที่สำคัญท่านผู้ชม ก็คือทำให้หายใจคล่อง หายใจดีขึ้น เพราะนะครับคนที่เป็นไซนัสเป็นภูมิแพ้เป็นหอบหืดเนี่ยเขาจะหายใจลำบากขาดสมุนไพรต้นเสนียดไม่ได้ เราจะใช้ของส่วนที่ทั้ง 5 ก็คือทั้งต้น รากลำต้นใบกิ่งดอกผลนะครับ ก็คือเอาไปตากแดดให้แห้ง เราจะใช้ประมาณ 10-30 กรัมสตรีมีครรภ์ห้ามกิน เพราะว่านะครับจะทำให้แท้งได้นะท่านผู้ชม อันนี้สตรีมีครรภ์ห้ามกิน เราจะใช้ประมาณ 10-30 กรัม ไปต้มรวมกันกับสมุนไพรอื่นๆนะครับสมุนไพรชนิดต่อไปก็คือสมุนไพรลูกใต้ใบท่านผู้ชม สมุนไพรลูกใต้ใบเป็นสมุนไพรที่แก้หอบหืด หืดหอบ แก้หวัด แก้ไข้หวัด แก้ไวรัสนะครับ แก้หลอดลมอักเสบ เป็นสมุนไพรบำรุงปอด เหมือนกับสมุนไพรต้นเสนียดท่านผู้ชม บำรุงปอด บำรุงตับของเรานะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรลูกใต้ใบนะครับ แก้ตับอักเสบได้ด้วยนะครับ เราจะใช้ประมาณสัก 15-30 กรัม ของสมุนไพรลูกใต้ใบเอาทีนี้เราจะเอาทั้ง 3 ชนิดมาต้มรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นตำแยแมว ต้นเสนียด และก็สมุนไพรลูกใต้ใบนะครับ เอา 3 ชนิดนี้มาต้มรวมกันนะครับ น้ำเราจะใช้ประมาณ 1.5 ลิตรถึง 2 ลิตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะไปต้มน้ำเดือด 10 ถึง 15 นาทีน้ำเดือด เราจะกินอย่างไร เราจะกิน 3 เวลาก็คือเช้ากลางวันเย็น ครั้งละประมาณ 1 แก้วท่านผู้ชม เราก็จะกินอย่างนี้นะครับ อยู่ประมาณ 3-4 วัน แล้วก็หยุดยาสักประมาณ 1 วันนะครับ หลังจากนั้นเรามาต้มต่อนะครับ อาการของท่านที่เป็นโรคหอบหืดภูมิแพ้ไซนัสชะงัดนักแลเลยล่ะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรกระเทียมกลีบของกระเทียม ทุบแล้วก็ไปต้มแล้วก็กินก่อนอาหาร เพื่อที่บำบัดเกี่ยวกับหอบหืด หืดหอบไซนัสภูมิแพ้ได้อย่างชะงัดนักแลไวรัสต่างๆไม่เข้าใกล้ หลังจากนั้นเราก็ใช้สมุนไพรทั้ง 3 ชนิดไม่ว่าจะเป็นตำแยแมว ต้นเสนียด และสมุนไพรลูกใต้ใบมาต้มรวมกันเพื่อที่จะกินหลังอาหาร แก้โรคหอบหืด ภูมิแพ้ไซนัสชะงัดนักแลที่บอกให้